ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Tank Master นะครับเป็นเกมมือถือแนว roguelite นะฮะก็เล่นง่ายๆครับก็คือรถถังเนี่ยมันจะเดินเองนะครับและเราก็คอยบังคับเนาะให้ ยิงศัตรูให้หมดอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ในความเป็นจริงไม่ต้องบังคับก็ได้นะเราปล่อยไว้แป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมด AI นะครับเกมก็จะเล่นให้เนาะลูกเล่นของการต่อสู้ก็จะมีพวกการใช้ skill นะครับไม่ว่าจะเป็น skill เสริมหรือว่า skill ultimate นะครับแบบนี้ครับผมปล่อยระเบิดทั่วหน้าจอเลยทีเดียวเชียว เมื่อเล่นจบแต่ละฉากนะครับก็จะมีโบนัสให้เราเลือกครับเช่นเราอยากจะได้เงินเยอะขึ้นไหมอะไรเงี้ยเผื่อเราจะไปซ่อมรถถังหรือว่าเอาไปอัปเกรดรถถังอะไรอย่างนี้หรือว่าเราจะเอาพวกแบบว่าทรัพยากรนะครับเผื่อเราจะได้รับอาวุธใหม่ๆนะครับอาวุธเสริมใหม่ๆหรือว่าเราจะเอาเป็นตัว buff โบนัสของการใช้ skill อะไรเงี้ยก็สามารถเลือกได้ และรถถังเกมเนี้ยมันต่อเติมได้เลยนะมีชั้น2ด้วยอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอาวุธมากพอก็สามารถติดตั้งได้แบบนี้เลยนะครับหรือจะอัปเกรดก็ได้นะเอาของมาซ้อนกันแบบนี้แต่ว่ามีอาวุธ2อันก็น่าจะดีกว่ามีอันเดียวนะแล้วเกมนี้ก็จะมีตัวละครหลากหลายตัวนะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปเช่นน้องคนนี้ครับต้องใช้ปืนไฟนะครับแล้วก็น้องคนนี้ใช้ machine gun โอเคก็ถูกต้องแล้วนะฮะน้องคนนี้ครับก็จะเป็นตัว buff นะครับทำให้คนที่อยู่ด้านบนกับด้านล่างเขาเนี่ย HP หมายถึงว่าตัวของอุปกรณ์อ่ะ HP มากขึ้นกว่าเดิม 20% เพราะว่าเวลารถถังมันพังมันจะพังเป็นส่วนๆไงอย่างเช่นถ้าเกิดด้านบนพังด้านล่างก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวรถถังพังก็คือจบเลยส่วนอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับอันนี้เป็น bombard นะครับก็เป็นอาวุธอีกประเภทหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ามี4ตัวละครน่ารักน่าชังมาให้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการผสมของด้วยนะครับแต่ว่าผมอาจจะ test ให้ดูไม่ได้ตรงนี้นะครับคือมันจะต้องเป็นของที่เป็นสีเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องเป็นคนละชนิดกันนะมันจะผสมกันแล้วเนี่ยก็จะสุ่มว่าจะได้อะไรนะครับเช่นได้อาวุธเผื่อเราจะได้ปืนไฟมาให้น้องใช้ใช่ไหมครับหรือไม่ก็อาจจะได้เป็น fitting นะครับ fitting นี่คือจะเป็นอุปกรณ์เสริมสามารถที่จะติดตั้งให้กับอุปกรณ์หลักได้มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของอุปกรณ์เนี่ยมันมากขึ้นนั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราแพ้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับแพ้เนี่ยเราก็จะได้รับ EXP มาบางส่วนจริงๆชนะก็ได้นะแต่ว่าแพ้เนี่ยเราจะออกมาหน้าล็อบบี้ได้แล้วก็สามารถที่จะมาอัปเกรดรถถังได้ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตี HP หรือว่าตัวของการใช้ skill ระเบิดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นไปไกลๆแล้วก็จะมีรถถังที่หลากหลายชนิดมากขึ้นด้วย ส่วนตัวละครผมก็ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแต่ละคนมีความสามารถอะไรเบื้องต้นเนาะก็จะสังเกตว่าตอนนี้มันมีแค่6ตัวละครนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวละครใหม่มาเนี่ยก็สามารถกด regroup จัดทีมได้นะครับซึ่งเกมนี้จัดทีมได้แค่4ตัวละครเท่านั้นครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการอัปเกรด skill นะครับก็จะมีสายโจมตีเนาะแล้วก็จะมีสายโบนัสนะครับไอ้พวกนี้คือจะได้รับ EXP ได้รับเงินมากขึ้นนะครับแล้วก็สายสุดท้ายจะเป็นสายความถึกนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วก็แล้วกันว่าชอบสายไหนก็เล่นสายนั้นนะครับ ส่วนร้านค้าของเกมนี้ก็จะมีกาจะปองด้วยนะครับ แล้วก็มี VIP แต่ว่ามันไม่ได้แจกมาให้มากพอสำหรับการเปิดฟรีนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ หรือไม่ก็เปย์เลยก็ได้ครับตัวระบบการต่อสู้อื่นๆผมไม่เห็นนะครับ ผมก็เห็นแค่อันนี้ครับที่เป็นการตะลุยตามด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะมันก็จะไป map ต่อไปได้ไง ถ้าไม่ชนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราก็จะได้รับไอเทมไปใช้ในการอัปเกรด แต่ว่าคือที่เราได้มาคือแค่ EXP นะ ไอพวกอาวุธที่เราได้มาหรือว่าอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยมันไม่อยู่นะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นสไตล์ roguelite นะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรก็มาอัปเกรดแล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้มันก็สุ่มไง ก็ดูที่ดวงอีกว่าเราจะได้อะไรผสมแล้วได้อะไรมา แล้วก็ไปติดตั้งให้กับรถถังของเราให้มันไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะฮะ ส่วน option ของเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่ setting เรื่องของ ID ภาษาอะไรก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับเกมนี้นะครับ ไว้เท่านี้กันแล้วกันเนาะ ใครที่ชอบแนว roguelite ลองดูครับ